ไก่สุกสงวนสำหรับต้นนี้นะคะ หนึ่งพัน บาทค่ะ ใบสวยค่ะ
มันมีราคา
สีเบญจรงค์
อ่ารวยล้นฟ้าแปดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ รวยล้นฟ้าใบก็จะสีหม่นๆนะคะดู
สตรอเบอรี่สตาร์
อึมครึมนิดนึงค่ะ
มงกุฎเพชร ตาละแม่สุมา
ก็สวยคนละแบบกันนะคะ
ชายชน
บุษราคำค่ะ เหลืองบุษราคำนะคะ สี่ร้อยบาทค่ะ
ภูแนบกุลา
สวยมากๆเลย
พญาเสวก
พูดไปเรื่อยกัน ละเมอเพ้อพก
อ่ะ ก็คุณอัดวิดีโอคุณไม่พูดเลยเหรอ
ฮกหลงต้นนี้หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ
ลูกไม้ป่าก้านดำ
แดงสุริยนต์ ห้าพัน บาท แดงสุริยนต์
หกหลง
ใบสีแดงๆนะคะ สามร้อยห้าสิบบาทกระถางเล็กฮกหลงค่ะ
ดาบฟ้าฟื้น หงสุวรรณ
ต้นนี้นะคะฮกหลงค่ะ
จอมทัพ บาเต๊ะ
นิวเวฟ สี่ร้อย บาทนะคะ
ปีกกินนรี
นิวเวฟก็สวยค่ะ
ไกเซอร์ จอมทัพ หนุมานอมพระพา
กระถางนี้ ห้าร้อย บาทนะคะ สตรอเบอรี่ค่ะ
นางไหม กวนอู กวนอู
บับเบิ้ล ห้าร้อย บาทค่ะ
สีปราด ฮกหลง ภูแอปเปิ้ล